รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เพราะเรื่องการเกษตร ต้องทำให้รู้ ต้องดูให้เป็น และนี่คือ เกษตรไทยไอดอล
สวัสดีครับพบกับรายการเกษตรไทยไอดอลว้าว เกษตรไทยไอดอลของเราในวันนี้นะครับทั้งเขาและเธอเคยทำงานบริษัทอยู่ในกรุงเทพมหานครแต่อยู่ไปอยู่มาก็พบว่าเมืองใหญ่ไม่ได้ตอบโจทย์การใช้ชีวิตแถมยังได้ของแถมเป็นปัญหาสุขภาพอีกด้วยเขาและเธอจึงตัดสินใจหวนกลับคืนสู่บ้านทำการเกษตรแบบพึ่งพาตัวเองบนพื้นที่1ไร่จะเป็นยังไงจะอยู่ได้ไหมไปดูกันเลย ไปไปไป
ผมว่าทุกวันนี้คนหันกลับมาทำเกษตรเยอะทุกคนอยากกินสิ่งดีๆไหมมันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับปลูกเองขายเองทำให้มีความสุขลองสักครึ่งไร่ก่อนแล้วก็ค่อยๆขยับไปทำทีละเล็กแล้วค่อยไปหาใหญ่อย่าทำใหญ่ทีเดียวเพราะฉะนั้นมันจะมีเรื่องต้นทุนเยอะแล้วก็ความเสี่ยงเยอะ
พี่จ้อนพงศ์กรินทร์ แสงภู่เกษตรไทยไอดอลของเราอดีตพนักงานบริษัทใช้พื้นที่1ไร่รอบบ้านสร้างสวนเกษตรธรรมชาติปลอดสารพิษทำมาไม่กี่ปีเป็นอย่างไรบ้างล่ะพี่มาคุยกันหน่อย
พี่จอนครับ
ครับ
พูดถึงก่อนที่จะมาทำการเกษตรพื้นที่หลังบ้านอย่างเงี้ยพี่จอนทำอะไรมาก่อน
ก็ทำงานบริษัทครับผมดิวตี้ฟรีครับผมเจ้าใหญ่ของประเทศไทยเลย
ฮะ ก็ดูดีนะ
ก็ดีสิครับ คือเราทำงานอยู่กรุงเทพหนึ่งรถติดวันหนึ่งเราเสียเวลามากครับกับการเดินทาง
ครับ ถูก
ครับชีวิตมันไม่ค่อยมีความสุขอะเรามาทำก่อนที่จะออก
ควบคู่กันไปก่อน
ครับตอนแรกก็มาปลูกมะนาวก่อนตอนนั้นมะนาวแป้นพิจิตรกำลังดังลูกละ10 บาท
ปลูกในบ่อปูน
ก็ออกลูกครับแต่เราขายไม่ได้
เอาทำไมอ่ะ
ขายกันหมดแล้วไง10 บาท <laughs> ก็เลยหาไปเจออาจารย์ยักษ์เขาสอนพื้นฐานการพึ่งตนเองครับศาสตร์ของพระราชาเพราะอาจารย์ยักษ์ทำงานอยู่กับ
ฮะ
ในหลวงรัชกาลที่9 หลายปีจริงแล้วท่านก็เอา
ฮะ ฮะ ครับ
ของที่เราลืมไปแล้ว
ยุคก่อน
เรายุคก่อนที่คนปัจจุบันลืมหมดละ
ฮะ
นั่นแหละเอามาสอน
การพึ่งพาตนเองปลูกกินเองจะปลูกอะไรดินก็ต้องดีถ้าดินไม่ดีพี่จอนบอกว่าตามพี่มาเลยน้อง
อันนี้คือเราจะ ไปหาอะไรครับพี่
หน่อกล้วยครับหน่อกล้วยเพื่อมาทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยครับ
อ๋อไม่ใช่อะไรผมเห็นข้าวโพด
อ๋อข้าวโพดเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกิน
ฮะ <laughs> ยังไม่ทำอะไรเลยจะกินละเอ้ยต้นกล้วยแล้ว
เจอแล้วครับหนึ่งหน่อ
หน่อนี้เราต้องใช้แบบระยะไหนอะไรยังไงฮะ
ถ้าได้ไม่เกิน3ใบจะดีมาก
อ๋อที่ใบเป็นทรงเจดีย์อย่างนี้นะ
ครับ
สองนี่ได้
ได้ครับไม่เกินสัก50 เซนเนี่ย
อย่างนี้เราหักเลยไม่ได้
ได้
ผมหักเลยได้ป่ะ
หักเลย
หนึ่ง
2 3ผมว่าไม่ขาดอ่ะ
โอ้โหรู้แล้วแหละทำไมต้องใช้มีด
<laughs>
หนึ่งสอง
หักได้โอ้เนี่ย
โอ้ โอเคผมสัญญาว่าหน่อต่อไปผมใช้มีด
<laughs>
อันนั้นได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
โอ้โห คมมากเลยอะหนามชะอมอะโอ้โห
ครับ
เกี่ยวเหลือเกินสอง
3
โอ้โห
เอาลุกเลยครับเดี๋ยวหนามจะอมทิ่มหลัง
โอ้โห
จ้าจ้ามา
ไปเลยพี่ไปเลย ผมจะขอลึกๆหน่อยนะ เอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวขอโทษขอโทษ เอ้ยขอโทษครับ
ไม่ขาดอีก
<laughs> ยังไม่ขาด อ่ะ
เชื่อ
ได้แล้วได้แล้ว
<laughs> ไปเราได้หน่อกล้วยแล้ว
ไปเราไปกันต้นนี้เอาไหมต้นนี้เอาไหมไม่เอานะ
เอา
ไม่เอาใหญ่ไปไป ตอนนี้นะฮะเราก็ได้หน่อกล้วยมาจำนวน3กิโลกรัมแล้วต้องมีอะไรอีกฮะ
ก็มีนี่ครับพอดอ
พอดอ2
สำหรับผลิตน้ำหมักชีวภาพ
ดำๆนี่คือกากน้ำตาลจำนวนสัก
ลิตรหนึ่งครับ
1 ลิตรเอาเลยไหมเราเสียดายของไง
หาหมดละ จะได้ของ
จัดไป
ไปได้ โอ้โห ร้อน
หั่นงี้
แค่นี้ก็หั่นครึ่งก็ได้ครับเนี่ยแค่นี้แล้วก็ครึ่งขอบ
หั่นงี้ สรรพคุณเขา
ช่วยบำรุงดินเศษใบไม้แล้วมันก็ช่วยในการ ย่อยสลาย
ใส่กากน้ำตาลเพื่อเป็นอาหารให้จุลินทรีย์และสารเร่งซุปเปอร์พอด2ของกรมพัฒนาที่ดิน ปิดฝาทิ้งไว้1 เดือน นำไปผสมน้ำรดดินบำรุงดินต้นไม้ออกผลดีแต่ก็มีบ้างที่
เรื่องโรคแมลงอะไรอย่างเงี้ยมันลงมันก็ไม่เสียหายเลยพี่
เสียครับ
<laughs>
ก็ในเมื่อเราไม่ใช้เคมีมันก็ต้องเสีย
ก็ต้องมีบ้าง
ไม่เยอะครับแบ่งกันกิน
อ๋อแบ่งกันกิน
ของดีเราเก็บกินเก็บไปขายของเสียเราก็นำไปทำประโยชน์สิครับ
พี่จ้อนครับตอนนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ยเป็นหลุมขยะมาอะไรยัง
ทิ้งขยะทำปุ๋ยหมักพืชสด
คือในนี้เนี่ยจะบอกว่าของเหลือจากในสวน
ใบไม้แห้งใบไม้สดมาสุมอยู่ที่นี่ครับ
ที่เห็นนี่มีคือต้นกล้วย
กล้วย
ตำลึงอะไรอย่างเงี้ย
ใบชะพู
ใบชะพูทำเมี่ยงไปแล้ว
ใช่เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ออก
ฮะ
เพราะว่าเป็นโรคเพลี้ยกิน
อ๋อเพียงอย่างเงี้ยเอาลงนี้ได้เลยเหรอมันไม่ไปกระแทกกระจงกระจายเหรอ
ก็กระจายอยู่เนี่ยครับเดี๋ยวจุลินทรีย์เขาจะทำการบำบัดของเขาเอง
อ๋อ
เขาจะกินของเขาเป็นอาหารไปในตัว
แล้วไงฮะเอาลงเลยเหรอ
เอาลงเลยครับคุณนะครับ
<laughs> ไอเรื่องที่เอามาเนี่ยคือให้ผมสับไปนี่
ใช่ผมปวดแขนอ่ะ
แหมอยู่ดีพี่ก็ป่วยเลยนะ ไปนะ
ฟัน15 16 18อะไรก็ฟันไป
โอ้โหอย่าเพิ่งทักนะพี่กำลังง้างแหมของกำลังเลงอยู่
ขออีกทีแรงๆโอเค
โอ้ยเฮ้ยขออนุญาตวาง
วะ โอเคฟึบ
โอ้ย
ทีเดียวแหละมีดคม
เฮ้ยใช้ได้
กำหลวมๆครับ
ต้องรวมๆนะฮะ เข้าใจแล้ว
เข้าใจละ พอยังนะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
แล้วยังไงต่อครับพี่จ้อน
อันนี้เราทำปุ๋ยหมัก
ฮะ
พืชสดแบบง่ายๆนะครับ
คือจะบอกว่าทุกอย่างที่ได้ในนี้นะหาจากรอบบ้าน อันนี้คือมีที่บ้านปลูกไผ่
ไม่ได้ปลูกครับ
แล้วไปเอาที่ไหน
บ้านเพื่อนทิ้งไว้เพราะว่ายังไงเดี๋ยวก็เผาดีไหม
ดูดี ดูดีมาก แกบนี่โอเค
แกบก็บ้านเพื่อนเหมือนกันครับ
ฮะบ้านเพื่อนอีกแล้วนะ
เพื่อนมีโรงสีอ่ะ
คือทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยนอกจากมีใจรักอย่างเดียวไม่พอฮะต้องมีเพื่อนเยอะต้องมีเพื่อนสองกระสอบเหรอฮะ
ต้องมีเพื่อนด้วยเพื่อนเยอะ กระสอบเดียวก่อนครับ
กระสอบเดียวก่อน
ขี้ครับขี้
ที่
ครับขี้หนึ่งกระสอบ
อันนี้เราก็เอามาจาก
บ้านเพื่อนเหมือนกัน
บ้านเพื่อนเหมือนกันนะครับ
เพื่อนเลี้ยงวัวไร่ทุ่งนะครับ
วัวไล่ทุ่งนะฮะไม่ใช่เป็ดไล่ทุ่งนะฮะ
ไม่ได้ขุนด้วยอาหารวัวนะครับ
ร้อนอยู่เลยนะ
อันนี้ก็เกลี่ยครับ
เกลี่ยนะ
ผมสังเกตว่า
ฮะ
หอม ของดี
เฮ้ย
ไม่เหม็น
ไม่ค่อยมีกลิ่นเท่าไหร่
ไม่มีครับนี่ไผ่อีกชั้นหนึ่ง
ไผ่บ้านเพื่อนนะครับผม เทเข้าไป
ปกติมันจะต้องมีลำนะครับลำหยาบลำละเอียดก็ได้
แล้วไม่ใส่ได้ไหมฮะ
ได้ครับ
แต่มันก็จะช้าหน่อย
ช้าหน่อย หัวดอหนึ่งครับสำหรับผลิตปุ๋ยหมัก
พอดอนี้เรามาจากไหนฮะ
กรมพัฒนาที่ดินจังหวัดครับ
อันนี้เป็นเพื่อนกันไหมฮะ
เป็นเพื่อนกันครับเพราะเพื่อนแจกฟรี
เก็บเพื่อนเยอะจริงๆลาดนะ
ให้ทั่ว
และที่ขาดไม่ได้ไม่ได้ขอเพื่อนมาก็คือ
เราก็พรมน้ำอีกทีเลย เดี๋ยวขอน้ำอีกหนึ่ง จุลินทรีย์หน่อกล้วยเพื่อช่วยย่อยสลาย
อันนี้ถือว่าดีมาก
ดีดมได้
โหดีมาก
หอมไหม
ตึ๊บเลยอะ
ชื่นใจ
ชื่นใจ แต่กลิ่นดีนะยอมรับกลิ่นดีเลย
อันนี้ประมาณ6 เดือนกว่าแล้วครับ
ทิ้งไว้ 3 เดือนให้ความร้อนหมด ก็นำไปใส่ผักใส่ต้นไม้ได้เลยล่ะครับ ได้ผลดีหรือเปล่า มาดูกันเองให้เห็นกับตาแม่ หวานอะไรกันเบอร์นั้น ผักอะนะ
ระหว่างที่พี่จ้อนกับพี่รักเนี่ยนะครับเขาเก็บผักกันผมก็ขอดอนมาเก็บข้าวโพดเพราะพี่เขาบอกว่าเฮ้ยเก็บได้แล้ว มีข้าวโพดมีฝรั่งลองดูฮะว่าเราจะได้เยอะแค่ไหนเป็นข้าวโพดหวานด้วย อย่างนี้ก็อ่อนไปอะไรยังไงมันเก็บได้ล่ะ อ๋ออย่างนี้อย่างนี้ ตัวนี้แห้งละอันนี้จะเป็นสีน้ำตาลหน่อย นี่แห้งสนิทมิตรสหาย หักโลด ฝรั่งฝรั่งอยู่ไหนเจอแต่ตะไคร้ อ๋อเจอแล้ว สบายโอ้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 ยกะละมังแตกไปเนี่ยโอ้ยทำไมมันกินยากกินเย็นอย่างนี้เนี่ย ใบโอ้ยสวยจริง แรม อันหนึ่งด้วยนะเอายังไงอะเนี่ยเอ้ยกิ่งมันหักแล้วไม่เป็นไรตัดเลยสิดูสดจากสวนดีนะมีใบด้วย <laughs> โอ้โอ้
ของกินนะหาง่ายถ้าไม่บาดเจ็บไปสักก่อน
โอ้ ย
<laughs> พี่จอนกำลังนึ่งข้าวโพดหวานส่วนผมก็มีพี่รักเขารออยู่
ได้เวลาของแม่บ้านแล้วครับพี่รักครับตอนนี้อุปกรณ์ทั้งหมดวัสดุทุกอย่างเนี่ยเราจะมาทำอะไรฮะ
ทำน้ำยาอเนกประสงค์ค่ะ
ใช้ในครัวเรือน
ใช่ค่ะ
มันทำอะไรได้บ้างฮะ
ล้างจานซักผ้า
ครับ ครับ
ล้างพื้นล้างรถ
ครับ ครับ
ล้างห้องน้ำ
ครับได้ทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ
เอามาอาบน้ำได้ไหม
อาบน้ำไม่ได้ค่ะ เพราะว่าอันนี้มันเข้มข้นเกินไป
ส่วนประกอบมีอะไรบ้างฮะ
ตัวนี้เป็น N70 ค่ะ สารทำให้เกิดฟอง ถ้าไม่ใส่ก็ได้
อ๋อ
มันเป็นเคมีอย่างเดียวในส่วนผสมทั้งหมด
แต่วันนี้จะใส่ให้ดู
วันนี้จะใส่ให้ดูค่ะ
ครับผม
อันนี้เป็นน้ำขี้เถ้าค่ะ ก็ทำให้เกิดฟองเหมือนกัน
ฮะ
แต่ว่าจะน้อยกว่าอันนี้
น้ำขี้เถ้านี่เกิดจาก
แล้วก็ ขี้เถ้าผสมกับน้ำอะค่ะ แล้วให้มันตกตะกอน อันนี้เป็นน้ำหมักมะกรูด
มะกรูดมากอะ
หั่นมะกรูดเป็นชิ้นๆใส่น้ำตาลทรายแดงทิ้งไว้3 เดือนจะได้น้ำหมักมะกรูดเข้มข้นอย่างนี้
อันนี้คือ
เกลือธรรมดา เกลือนี่เป็นผงข้นค่ะ ใส่เพื่อให้มันข้น
และนี่คือ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าจัดเลย
ขั้นตอนก็ N70 ก่อนค่ะ
โหเหนียวมายังกระแบะแซเลยครับผมโกยได้ไหมฮะ
โกยให้หมดเลยค่ะ
โกยเลยนะครับ ซื้อมาแพงไหม
ซื้อมาโลละ70ค่ะ
1 กิโลนี่ทำได้เป็นปีเลย
4 เดือน
อ๋อ <laughs> ผมทำถูกไหม
ถูกค่ะ คนให้มันออกเป็นครีมๆเลย
ยังไงได้อยู่
ได้อยู่ค่ะ
ผมจับได้ไหม
ได้
อันนี้ยังเป็นเม็ดอยู่ไม่เป็นก้อนละแล้วไงต่อครับ
แล้วก็ใส่น้ำหมักมะกรูดค่ะ ปริมาณ1 ลิตรค่ะ ทยอยใส่แล้วก็คนใส่แล้วคนจนหมด
เฮ้ยผมชอบกินอ่ะ
พอเราใส่น้ำลงไปมันก็จะเหมือนเรากวนเกลือกับน้ำ เดี๋ยวเกลือมันก็จะละลาย
ไม่มีมะกรูดอ่ะเราใช้อะไรแทนได้บ้างฮะ
ใช้ผลไม้รสเปรี้ยวได้หมดค่ะ
เช่น
มะนาว สับปะรด มะเฟือง
แต่ต้องเอามาหมักก่อน
ใช่ค่ะ ดูว่ามันเข้ากันแล้วเราก็ใส่น้ำขี้เถ้าได้เลยค่ะ
เราใส่สลับขั้นตอนเนี่ยมันจะมีผลไหมฮะ
ไม่มีผลอะไร บางคนเขาก็ใส่พร้อมกันไปเลย แต่อันนี้คือพี่ชอบไง พี่ชอบไง พี่ชอบใส่แบบนี้
<laughs> โอเค เนี่ยผมรู้สึกว่ามันหน่วงๆ เคยเริ่มเหมือนแบบเหมือนนักทดลองเหมือนพ่อมด
ในที่สุดเราก็ได้น้ำยาอเนกประสงค์ไปใช้ลดค่าใช้จ่ายในครอบครัว <laughs> โอ้ยคือบอกเลยว่าดี
ความสุขแน่นอนมีเพื่อน เราอยากกินอะไรอะ อาหารที่ดีโรคก็ไม่ค่อยมีผมไม่เคยไปโรงพยาบาลเลยมากลับเนี่ย
อยู่หน้านี่ไปตลอด พยาบาลสวย
ก็เดี๋ยวไปบันสวย ไข้หวัด
<laughs> อ๋อไข้หวัดภูมิแพ้
ภูมิแพ้
พึ่งพาตนเองลดค่าใช้จ่ายมีเงินเหลือเก็บเป็นภูมิคุ้มกันในอนาคตกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เต็มใจอย่างยิ่งครับที่จะบอกว่าพี่จ้อนพงศ์กรินทร์ แสงภู่คือเกษตรไทยไอดอลของเราในวันนี้
รับไปเลยครับพี่ป้ายเกษตรไทยไอดอลครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมยินดีครับ
ครับ